กูเสร็จแล้ว <laughs> ว่าไงคะน้องวันดีหนูขอกินข้าวก่อนคะ่ะจ้ากินเลยจ้ากินให้อร่อยนะ <laughs> ผู้ภาพผู้ที่นอนเสร็จแล้วน่ารักจังเลยขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะผูภาพพูที่นอนเสร็จแล้ว มาดูละครนะคะอุ้ยใครมาเอ่ยใครมาเอ่ยวัสดีค่ะอ๋อน้องวันดีไปดูคลิปหนูได้ไหมคะจ้าเดี๋ยวไปดูจ้าเดี๋ยวไปดูนะคะดูให้จ้า ชื่อน้องวันดีอํำสีใช่ไหมน้องวันดีอ่ำสีน้องวันดีอํำสี อังอังอัือเดีวไปดูให้นะคะ em mày mấy em mày em yeah. mày sợ ngam em mày sợ nó đó yeah.